สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือเดียวอีกแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs>
แม่งก็จะสองมือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หายกันไปนานเลย 4-5 วันได้แล้ว
จริงเหรอ
จริงที่ไม่ได้ลงคลิปเลยอะ คิดถึงกันไหม
คิดถึงค่ะ
โอเค วันนี้ เรามี
โอเค
ของเซอร์ไพรส์จะให้ทุกคนดู
ไม่ใช่ มนุษย์บ้านเช่า มนุษย์หาบ้านเช่าไปเราไปดูกันดีกว่า
คือว่าตอนนี้
<laughs>
เราหา ที่ทำการของสิงห์เหน่อได้แล้วครับทุกคน <laughs> อันนี้คือเรื่องจริง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงพร้อมไหม
ริมน้ำสไตล์พี่เต่าเหมือนเดิม
โอเคเดี๋ยวไปดูเลยนะเดี๋ยวให้คุณแอนนำไป
ต้องพูดได้ไหม
ตามครับตามไปดูนะครับ
นี่ ต้นนางกวักหน้าบ้าน
เดี๋ยวเอาไงดูบรรยากาศก่อนนะข้างหน้า ดูบรรยากาศข้างหน้าก่อนเอง นี่ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหน้านี้ก่อน ไป ดูดิตรงใจมาก ติดแม่น้ำจัดๆดูครับทางเดินครับ
มา ท่านได้เป็นไม้
แต่จริงๆมันเข้าข้างหน้าได้อันนี้มันมีระเบียงเราก็เข้าทางนี้แหละ
เราจะบอกว่าคุยกับเจ้าของบ้านแล้วนะทุกคนไม่ได้เดินมา
เราต้องมีแบบต้องแบบไป5 4 3ได้แล้วแบบรอดูไหมมีไหมมีไหม
มาเร็ว
ก็ไม่ลุ้นดิ
มาเร็วกูจะล่วง แทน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 นี่ทุกคน
ไอ้เหี้ยถ่ายให้ดีเดี๋ยวล่วงนี่ครับ นี่บรรยากาศข้างในครับ
เป็นไง
โอ้โหโคตรได้อ่ะ โอ้โหแล้วนู่น บ้านของเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นจริงๆก็ตรงข้ามกันทุกคนดูบรรยากาศ สุดไหม ไม่น่าเชื่อว่ายังมีอยู่ครับนี่ติดแม่น้ำ
โคตรโคตรชิลอ่ะนู่นสะพานแม่น้ำน้อย
ไม่ไกลจากสะพานครับสะพานแม่น้ำครับ ดูครับโอ้โหสวยมาก เห็นว่าดีไหม
ก็โอเคอ่ะมันเย็นดี
อ่ะลองพาไปดูดิลองพาไปดูข้างในดิ
ดูเลยนะ
ข้างในไง
ไหน
ก็เนี่ยที่เขาให้เช่าอ่ะจริงๆนี่ทุกคนมันเข้าได้ประตู ตรงนี้
เอาล็อก
อ๋อเขาล็อกไว้ประตูเลื่อนเข้าอย่างนี้ แต่เราก็ไปเดินเข้าหน้าอ่ะ
ของทุกอย่างในนี้ใช้ เจ้าของบ้านบอกว่าสามารถใช้ได้
เปิดไฟ มันมีข้างในนี้อีกครับเดี๋ยวเราเปิดไฟหาไฟเปิด นี่ครับ มีข้างในนี้อีกดู แต่มันกว้าง แต่มันจะดู บรรยากาศเหมือน feel 90 อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้โหไม่มา present เลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ดูครับปึ๊บ คุณแอนปิดให้หน่อยดิ แต่แบบดีอ่ะ ปิดประตูให้เขา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในบ้านครับ ข้างหลังนี่ก็จะโล่งๆ
ที่เราจะมาดูเลย
แต่ดีอ่ะ ผมว่ามันโล่งแล้วมันติดแม่น้ำไงดูดิ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ ห้องครัวซึ่งติดกับ อ๋อ มาใส่ลูกกรงแบบนี้ดิ
ก็ใช่
ถ้าใส่ลูกกรงแบบนี้หมดสวยเลยเนี่ย ทุกคนคิดว่ายังไง จัดเลยไหม แต่ส่วนตัวผมไปแล้ว 90%
เราต้องเช็คนี่ไม้ฝาอะไร
เดี๋ยวลองมาคุยกับเจ้าของทีแต่เมื่อกี้คุยกันแล้วนิดหน่อย ลานข้างหน้าก็ได้อยู่ กว้างๆครับ
ได้ข้างหน้า
เออ
มีโต๊ะม้าหินอันนึงแหลมเลย
นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะได้เจอกันอีกที
แล้ว
ตอนที่แบบเราเช่าแล้ว
เรา อาจจะได้เจอกันกับบ้านหลังนี้ EP ต่อไป
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ